ผลกรรมจากการเถียงพ่อแม่ในยุคสมัยใหม่ที่วิวัฒนาการทางวัตถุเจริญอย่างมาก แต่ในเรื่องจิตใจกลับกลายเป็นสิ่งที่สวนทางกับเทคโนโลยีทางวัตถุ การเคารพผู้ใหญ่พ่อแม่บุพการีในสมัยนี้ต้องยอมรับว่า ลดน้อยถอยลงจากยุคก่อนๆมากส่วนหนึ่งอาจเนื่องมาจากค่านิยมจากโลกตะวันตกที่แพร่เข้ามา ทำให้เกิดความผ่อนปรนกันมากขึ้นในทุกๆส่วนของสังคม วัฒนธรรมประเพณีรวมไปถึงในระดับครอบครัวขนาดถึงขั้นที่ว่า เด็กๆหรือลูกกับพ่อแม่มีการถือวิสาสกันมากขึ้นและจากการที่เด็กๆถูกตามใจมาแต่เล็กแต่น้อย ครั้นเติบโตขึ้นมาเมื่อใดที่พ่อแม่ไม่ทำตามใจก็เกิดโทสะเถียงพ่อเถียงแม่ชนิดคำต่อคำอย่างไม่ละอายใจ เพียงชั่ววูบที่ลูกเถียงพ่อเถียงแม่ เพื่อให้สาแก่ใจตามโทสะที่ตนมี จนทำให้ลืมนึกไปว่าคนที่ตัวเองเถียง คนที่ตัวเองว่ากลับไปนั้นคือบุคคลที่เคยอุ้มท้อง ทนุถนอมตัวเองมาตั้งแต่อยู่ในครรภ์และเฝ้าเลี้ยงดูคอยป้อนข้าว ป้อนน้ำป้อนนมส่งเสียให้ได้รับการศึกษาเป็นอย่างดี แต่ครั้นเมื่อมีกำลังลูกก็กลับมาเถียงมาว่าพ่อว่าแม่ด้วยความอหังการ แม่ชีทศพรกล่าวว่า เป็นกรรมมหันต์แม้ไม่ใช่อนันตริยกรรมก็ใกล้เคียง เพราะพ่อแม่ที่โดนลูกเถียงแม้ไม่ได้โดนลูกฆ่าหรือทำร้ายร่างกาย แต่ก็รู้สึกเหมือนกับตายทั้งเป็น และแน่นอนว่าเมื่อคราวที่กฎแห่งกรรมส่งผล ลูกที่เคยเถียงพ่อเถียงแม่ก็ย่อมโดนกรรมที่หนักหนาสาหัสจนสะสมแก่การที่ได้ทำกรรมไว้กับบุพการีของตนเช่นกัน แม่ชีทศพรกล่าวว่าเมื่อวารกรรมมาถึงหากลูกคนนั้นเป็นลูกผู้หญิงเมื่อแต่งงานไปก็จะโดนสามีดุด่า ว่ากล่าวอย่างเจ็บแสบทำให้เจ็บช้ำน้ำใจอย่างที่สุดทั้งนี้เพราะอำนาจกฎแห่งกรรมสนองให้รู้ว่าการที่คนที่เรารักมากที่สุดมาด่าว่าเรามาทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจนั้นมันสาหัสสากรรจ์ขนาดไหน เหมือนครั้งที่พ่อแม่โดนเราว่าด่าเถียงคำไม่ตกฟากพ่อแม่นั้นรักเรามากแต่เรากลับทำให้ท่านเจ็บช้ำน้ำใจ ดังนั้นเมื่อเราโตขึ้นพบกับคนที่เรารักที่สุดเราก็จะโดนคนรักของเรานั้นแหละดุด่าทุ่มเถียงต่อปากต่อคำ เช่นเดียวกับที่เราเคยทำไว้กับบิดามารดาของเราเอง เท่านั้นยังไม่พอเมื่อเรามีลูกตัวเราเองเป็นพ่อเป็นแม่คนเต็มตัว ด้วยกรรมที่เราเคยทำไว้ก็จะบันดาลให้เราพบกับกรรมเช่นนั้น ลูกที่เกิดมา ซึ่งเป็นบุคคลที่เรารักมากก็จะกลับมาเถียงเรานั่นแหละจะทำให้เรานึกถึงย้อนถึงวันที่เราเคยเถียงพ่อเถียงแม่เราได้ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นเพื่อเตือนความจำเพื่อให้เรารู้สำนึกว่า ความทุกข์จากการที่ถูกลูกเถียงหรือความทุกข์ที่พ่อแม่ของเราได้รับจากการกระทำของเรานั้นเป็นเช่นไร ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นทุกข์จากการกระทำที่เรากระทำไว้กับพ่อแม่สมัยเด็กๆหรือสมัยที่โตแล้วก็ตาม จะย้อนกลับมาหาเราทั้งหมดเป็นสิ่งที่เรียกว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ได้กระทำสิ่งเลวร้ายเช่นนี้เอาไว้กับมารดา เรียกว่ามากมายเลยทีเดียว เพราะเราคิดว่าเรามีเหตุผลที่ถูกต้อง เราจึงต้องการชี้แจงให้ท่านเข้าใจ กับการกระทำที่เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมของท่าน ซึ่งตรงนี้ก็อาจเรียกได้ว่าสอนท่านก็ว่าได้ ตรงนี้จึงกลายเป็นจุดดำในใจผมเสมอมา และจากเวลาที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดของหญิงชราคนหนึ่ง ผมจึงอยากจะกราบท่านและทำดีกับท่านให้ได้ทุกวัน หรือถึงแม้จะไม่ได้กราบท่าบทท่าน แต่ก็พยายามหาซื้อของกินที่ท่านชอบให้ได้และลดอารมณ์ตนเองให้หายไปให้ได้ สงบปากสงบคำตนเองให้ได้ ซึ่งอาจล้างบาปตรงนี้ไม่ได้แต่ผมก็ไม่อยากเพิ่มพูนบาปให้มากกว่านี้อีกแล้วครับ ในความคิดของผมคิดว่าการเถียงพ่อแม่ไม่ใช่สิ่งที่ผิดครับ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราเถียงไปมันมีเหตุผลพอครับ เนื่องจากคนโบราณสมัยก่อนนั้นบางสิ่งบางอย่างเชื่อในสิ่งที่ผิดๆที่พิสูจน์ไม่ได้แล้วนำมาสอนลูกหลานให้เชื่อตามครับ แต่การเถียงโต้แย้งจะมีอยู่สองประเภทนะครับ 1 เถียงด้วยวาจารุนแรงผมว่าชั่ว 2 เถียงด้วยวาจาสุภาพผมว่าดีสมัยนี้พ่อแม่เลี้ยงลูกก็ต้องเปิดใจ ยอมรับความคิดเห็นของลูกบ้างไม่ใช่หรือครับ อย่าคิดว่าตัวเองจะถูกเสมอคุณลองคิดดูนะครับ ก็เหมือนการทำงานในองค์กรบางองค์กร ผู้บริหารก็ต้องยอมรับความคิดเห็นการโต้เถียงของลูกน้องบ้างครับ ไม่งั้นองค์กรนั้นก็ไม่เจริญก้าวหน้าไปสู่ชั้นแนวหน้าได้หรอก เนื่องจากผู้บริหารเขาไม่ได้ไปเจอหน้างานเหมือนกับลูกน้องหรอกครับ เขาไม่รู้หรอกว่าปัญหาที่ประสบที่หน้างานมีอะไรบ้าง ลูกค้าเขาต้องการอะไรบ้าง คุณลองคิดดูครับ ถ้าคุณทำงานคุณก็จะรู้ครับ อีกอย่างถ้าพ่อแม่ไม่ยอมรับความคิดเห็นของลูกบ้าง เวลาถ้าลูกมีปัญหาอะไร เขาก็จะไม่มาปรึกษาเรานะครับ ยิ่งวัยรุ่นสมัยนี้ท่านก็น่าจะรู้อยู่ว่าแสบกันแค่ไหน แล้วเพื่อนมีอิทธิพลมากแค่ไหนต่อลูกเมื่อย่างเข้าสู่วัยรุ่น จะให้เขาต้องไปปรึกษาเพื่อนหรอครับ อีกอย่างเรื่องเวรกรรมที่เกิดกับภรรยาผมก็ว่าไม่มีหรอกครับ ถ้าเราเข้าใจกันแล้วคุยกันดีๆพอมีปัญหามานั่งคุยกันแบบสุภาพก็ไม่ได้ร้ายแรงแบบที่แม่ชีเขาว่าหรอก เพราะว่าผมเป็นคนเถียงพ่อแม่เหมือนกันครับ ผมเจอมากับตัวครับที่ว่าลูกหลานจะทำกับเรานั้นถ้าคุณศึกษาด้วยจิตวิทยาก็จะทราบว่ามันเกิดมาจากพฤติกรรมเลียนแบบมาจากพ่อแม่นั่นละครับ ก็ลูกเห็นพ่อแม่ตัวเองเถียงปู่ย่า ลูกก็เลยทำตาม มันอยู่ที่การสั่งสอนครับ